งดอาหาร สาม วันหรือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ปีละ หนึ่ง ครั้งรอบนี้จะรอดไหม เป้าหมายรอบนี้เนี่ยเราทำเพื่อ
เป้า
reset ร่างกายสร้าง
กาย
immune ให้ร่างกายจัดเซลล์มะเร็งช่วยให้หน้าเด็กด้วย
กำ แล้วก็ ส่วนเรื่องลดไขมันคือผลพลอยได้
วันนี้ทำผมยาวทั้งวันเลยก็เลยผ่านไปหนึ่งวันแบบชิวๆกันว่าสิ่งที่กินได้ใน
เดี๋ยวไปดู
สาม วันนี้นอกจากน้ำคืออะไรบ้าง การงดอาหารเนี่ยร่างกายเราจะขาดวิตามินเกลือแร่ดังนั้นโพแทสเซียมแมกนีเซียมอย่าได้ขาด
แร่
เราจะกินกับน้ำด่างหรือว่าน้ำและตัวนี้เป็นวิตามินเกลือแร่รวมทำให้เราไม่ขาดสารอาหารห้ามขาดเลย
ขาด เกลือแร่ ที่จะทำ
ส่วนน้ำเราก็จะใส่เกลือทะเลหรือว่าเกลือชมพูเข้าไปด้วยนะ
หรือ
เราจะพยายามดื่มน้ำให้ได้มากกว่าวันละ
นะ
สาม ลิตรเลยทุกคน และเรามีตัวช่วยที่ทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยหิวการใส่
ก็คือ
apple cider vinegar เข้าไป มันจะช่วยทำให้น้ำตาลในเลือดไม่สวิงทำให้เราไม่ค่อยรู้สึกหน้ามืดเพราะน้ำตาลตกก็เพิ่มความอร่อยใส่เกลือเข้าไปด้วยมันจะกลมกล่อมเวลาเราฉี่ตลอดฉี่ออกเยอะเนี่ยร่างกายมันขับพวกวิตามินเกลือแร่ออกไปนะมันจะทำให้เราหน้ามืดได้เลย
ทำนะ ตก ขึ้น นะ
ใครอยากลองทำ Water fasting สาม วันได้รับการแนะนำจากแพทย์ก่อนนะ
ควร
ผ่านไป หนึ่ง วันอย่างชิวๆเช้ามาวันที่
ตื่น
สอง เราก็ยังไม่ค่อยหิวนะทานเหมือนเดิมเลยทุกคนเปิดด้วยวิตามินเกลือแร่ต่างๆ
เปิด
จริงๆ นาเองอะเคยทำ Water fasting มากสุด หก วันเลย แต่ว่าตอนนั้นก็คือบินไปที่ภูเก็ตแล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ มีการ drip วิตามินตลอดแล้วก็ตรวจเลือดแต่กลับมาทำเองเนี่ยเราจะไม่ทำนานขนาดนั้นนะ
ตลอด
วิธีการที่ทำให้เราหิวน้อยที่สุดคือการทำตัวเองให้ยุ่ง และกาแฟก็คือตัวช่วยอันดับต้นๆเลยจริงๆในตัวกาแฟเองมีแคลอรี่นะ
จริง
แต่ว่ามันน้อยมากๆไม่ถึงขั้นทำให้ fast หลุด ตอนนี้ร่างกายอดมาได้ สามสิบหก ชั่วโมงน่าจะอยู่ในสภาวะ
ละ
ketosis แล้ว ก็คือการเอาไขมันออกมาเป็นพลังงานและช่วงนี้เป็นช่วงที่
นี่เอง
growth hormone หลั่งนะ เป็นตัวที่ช่วยทำให้หน้าเด็กด้วย เมื่อร่างกายไม่มีอะไรกินร่างกายจะไปเอาโปรตีนที่ตายแล้วมากินถึงเซลล์ไม่ดีต่างๆ
ด้วย รวม
อย่างเซลล์มะเร็งก็จะถูกกินจึงเรียกว่าเป็นการเคลียร์ของเสียในร่างกายที่ดีมากกระบวนการนี้เรียกว่า
ไปด้วย มาก
autophagy นะที่ไปทำที่ภูเก็ตเนี่ยคนที่เป็นมะเร็งไปทำเยอะช่วงเวลาที่ทำให้
ตอน มาก
fasting ผ่านไปไวมากคือช่วงเวลาทำงานค่ะ พอเราเริ่มทำงานทานกาแฟเสร็จ alert เลยมาเดินช้าๆ
เลย
สักประมาณ ห้าสิบ นาที พร้อมกับกาแฟ
ที่จะค่อยๆจิบตลอดช่วงเช้า
พอเราอาบน้ำแต่งตัวเสร็จบางช่วงก็จะมีอาการที่เราอ่อนเพลียนะ
เลย
พยายามจิบน้ำเยอะๆ
หมดแรง
ช่วงบ่ายๆว่างมากเลยออกไปนวดนวดสองชั่วโมงเสร็จรีบไปซื้อเกลือแล้วก็มะนาว
พอน และนี่คือเราจะมาทำเมนูที่เราชอบทานที่สุดระหว่างฟาส
เกลือที่เราซื้ออันนี้จะเป็นดอกเกลือนะ มันเป็นเกลือที่เป็นเม็ดใหญ่ๆกับโซดาแล้วก็มะนาวจะได้เพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกาย
ทานคู่กับ มะนาว และแคลอรี่ของมะนาวก็ไม่ได้เยอะขนาดทำให้เราหลุดฟาสทั้งสดชื่นและคุมหิวดีจริงๆ
ด้วย แล้วก็เกลือที่เป็นเม็ดใหญ่ๆเนี่ยมันจะไม่ทำให้เค็มปี๋เข้าไปเลย แต่มันจะค่อยๆ release ความเค็มไง
ก็จะได้ความกลมกล่อมนัวมากกว่า
ใส่น้ำแข็งตามชอบเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟจ้า
โอ้สดชื่นหายหิวเลย
วันที่สองผ่านไปแบบโรยเล็กน้อย
อิด
แล้วก็นอนตั้งแต่หนึ่งทุ่มเลย
เราก็หลับหลับตื่นตื่นจนถึงเช้าเลย
ตื่นมาไม่รู้สึกหิวมากนะ มาดูกันวันนี้เรากินอะไรได้บ้าง
บอกให้สามีเตรียมกาแฟให้เราด้วย เอาแบบคั่วสดๆเลย ช่วงสองวันนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายเลย เราก็รู้สึกต้องดีท็อกซ์ซะหน่อยนะ เราจะใช้น้ำอุ่นผสมกับน้ำมะนาวนะ ค่อยๆจิบไปช่วยลดความหิวได้ด้วย ตื่นมาวันนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดคือความละเอียดของผิวมีจับบอกว่าลื่นนุ่มขึ้นมาก
สาม เอาล่ะตอนนี้เหลือแค่ สิบ ชั่วโมงครึ่งเราก็จะทานได้แล้ว
ทานกาแฟเสร็จรู้สึกมีแรงแต่ไม่มากก็เลยมาเดินเบาๆ
เมื่อวานอ่ะเราค่อนข้างยุ่งมากทั้งทำงานทั้งออกไปนวดแล้วไปช้อปปิ้ง
วันนี้จะรู้สึกลำบากกว่าวันอื่นๆ เพราะว่าอยู่บ้านว่างทั้งวันจะต้องสั่งอาหารแล้วก็ทำอาหารให้สามีกินอีกมันช่างยั่วน้ำลายเช้าวันสุดท้ายแล้วมาเช็คซะหน่อยนะ
แถม ในใน
รู้สึกว่าตัวฟีบลงแล้วก็พุงหายไปเลยรอบนี้เราจะไม่พิสูจน์กันที่น้ำหนักลดนะ
แต่ว่ารอบ
เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำและไขมันแล้วลืมบอกไปเราแอบเพิ่มการกินหนึ่งตัวคือ
อ๋อ
tea green เขียวเนี่ยจะมีส่วนช่วยมากๆในการเร่งเอาไขมันที่พุงออกมาและ burn ไขมันเก่าได้ดีทีเดียว
ชาเขียว ใช้
เราชอบของยี่ห้อนี้มาก เพราะว่าเขามีโพลีฟีนอลสูงที่สุดในท้องตลาดและที่สำคัญสกัดคาเฟอีนออกแล้วเราสามารถทานได้ตลอดเวลาก่อนนอนก็ยังทานได้นะช่วงอีก
แปลว่า นะ
สอง ชั่วโมงใกล้ๆถึงเวลา breakfast คือหิวมาก สิ่งที่ช่วยประทังชีวิตคือเกลือจ้าแตะที่ลิ้นก็จะรู้สึกเหมือนฉันได้เริ่มทานอาหารแล้ว
มาก เอาไปแตะ
เรารู้สึกยิ่งช่วงเวลาใกล้ๆถึงเส้นชัยอ่ะมันยากที่สุดเลยอ่ะไม่น่าเชื่อเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งชั่วโมง อาการก็จะดูเหมือนคนบ้าๆบอๆหน่อย ไม่เป็นการทำงานทำการแล้วค่ะโฟกัสแต่อาหารตอนนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเตรียมอาหารอย่างแรกเลยแล้วแรกที่จะ
มือกัน
breakfast นะคะจำเป็นจะต้องเป็นอาหารที่ย่อยง่ายๆพวกซุปกระดูกเป็นอะไรที่
อย่าง
perfect ที่สุดเพราะมีทั้งสารอาหารโปรตีนและคอลลาเจน เอาล่ะทุกคนเรามานับเวลาถอยหลังไปพร้อมๆกันดีกว่า
สิบเก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่ง Yes! Oh my god I did it! เป็นฟาสต์ดีใจมากเลยอ่ะ สามวันไม่กินข้าว โอ้ โอ้
มันเป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบายมากๆเลยทุกคนอยากจะมีน้ำตาแห่งความปลื้มปิติยินดีออกมา
มัน แล้วก็
ภูมิใจในตัวเองมากๆ มันเป็นการเพิ่มหลักฐานให้ตัวเองว่าไม่ว่าฉันตั้งใจจะทำอะไร
มาก
ถ้าโฟกัสเป้าหมายชัดเจน ฉันสำเร็จแน่นอนทุกเรื่องวันนี้นะก็อยากมาเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะคะ
และเรื่อง
ในการตั้งเป้าหมายและพิชิตมันให้ได้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ความท้าทายนั้นผ่านไป
ได้
ช่วงเวลาที่คุณเฉลิมฉลองชัยชนะ เป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกหากใครอยากจะรู้ว่าเราต้อง
และถ้าถูก
breakfast ยังไงจำเป็นมากๆที่ต้องเลือกจัดลำดับอาหารให้ถูกต้อง
มันนะคะ
ใครอยากรู้พิมพ์ว่าอยากรู้มาก่อนนะ จะทำคลิปหน้าให้ไปเฉลิมฉลองกับซุปร้อนๆนะคะ
ขอตัว